กรณีที่พ้นจากตำแหน่งสสนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีนี้มีผู้มายื่นบัญชีทรัพย์สินและก็หนี้สินต่อปปช.แล้วในจำนวน สามร้อยห้าสิบเก้า คนด้วยกัน ขณะที่บัญชีทรัพย์สินหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ส่งทางไปรษณีย์ณขณะนี้เนี่ยถึงปปช.แล้วนะคะ แต่ว่าต้องรอเปิดต่อสาธารณชนเขาบอกว่ามีกำหนดค่ะ
ครับ
ภายใน สามสิบ วันด้วยกันนะคะ
อื ม
โดยนายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงภาพรวมการยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีพ้นจากตำแหน่งสสเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเนื่องจากวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานั้นเป็นวันสิ้นสุดการขอขยายเวลาการยื่นว่าข้อมูลณเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้มีผู้มายื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.แล้ว สามร้อยห้าสิบเก้า คนรวมที่ขอขยายระยะเวลาด้วยส่วนที่ขอขยายระยะเวลาและยังไม่ได้ยื่นมี สิบหก คนและอีก ห้า คนยังไม่ได้ยื่นแล้วก็ไม่ได้ขอขยายระยะเวลาค่ะ นายนิวัฒชัยก็บอกด้วยนะคะว่าในส่วนบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ส่งมาทางไปรษณีย์นั้นณขณะนี้ปปช.ได้รับแล้วส่วนจะมีกำหนดวันเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเมื่อไหร่นั้นจะแจ้งให้ทราบอีกทีแต่ว่าโดยกฎหมายแล้วเนี่ยต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่ยื่นทรัพย์สินนั่นเองค่ะ